อือหือ งวดแล้วน้ำงวดแล้ว
ก็ใส่ใบนี้ไปเลยค่ะ กะเพรานะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ต้นหอมด้วยอืม
ให้มันหอม ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้ครูตั๊กมีเมนูมาฝากเมนูง่ายๆที่ครูตั๊กไป ลำพูนมานะคะแล้วก็ได้กบมานะคะกบนานะคะนี่ค่ะกบนะคะผัดกะเพรากบนะคะ นี่กบนะคะ3ตัวนี้120 บาทนะคะเนี่ย แต่ครูตั๊กก็จะเลาะหนองออกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เลาะหนังออกให้หมดนะคะ
อืม
หนังเพราะว่าเขาย่างมาแล้ว
กบไม่มีหนองด้วย
<laughs> หนังค่ะหนังครูตั๊กก็จะเลาะหนังออกให้นะคะเพื่อที่จะว่าบางคนอาจจะไม่เลาะก็ได้นะคะแต่ครูตั๊กก็จะเลาะหนังออกหน่อยเพื่อที่จะให้มันทานแล้วมันแบบสบายๆ นะคะ
แต่ผมชอบนะ
แล้วแต่เขาย่างสุกมาแล้วค่ะแต่เราก็ครูตั๊กก็จะมา
แต่เขาย่างมาใช่ไหม เดี๋ยวมันจะไม่สวยเหรอ
นะคะ
ตลาดดอยแก้วนะครับเพื่อนๆตลาดดอยแก้วลำพูน
นี่นะครูตั๊กก็จะเลาะหนังออกนะคะหักขามันค่ะ เนื้อกบนะคะเนื้อกบตัวใหญ่มันก็จะอร่อย ใครไม่เอาหนังออกก็ได้นะคะแต่ครูตั๊กก็จะเลาะหนังออกหน่อยนิดนึง
เอาเหลือไว้หน่อยชอบ หนังกบเนี่ยเขาทอดกรอบได้ไม่ใช่เหรอเราเคยไปกิน
ใช่ หนังก็กินได้นะคะแต่ครูตั๊กก็จะเลาะออกมา
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเอารวมไว้เดี๋ยวจะทอดกรอบ
นะคะ
กลัวมันไม่สวยใช่ไหมกลัวมันดำ
ไม่ใช่ค่ะขาวอยู่ก็มันมีเนื้อมันอยู่
ฉีกเอาฉีกเอาเลยใช่ไหม
ฉีกเอา
ไม่สับ
ไม่สับนะ ขามันก็ออก ต้องอาจจะหนังออกไปหมดก็ได้ก็เอาที่เท่าที่ออกได้ นะคะ
ฝนตกนะฮะเพื่อนๆฟ้าร้องหึมหึม โอ้
บอก
ฝนลง
ฝนลงอย่างเข้าเดือนหก <laughs> ฝนก็ตกพรำๆแล้วเนี่ยกบมันก็ร้อง
ครูตั๊กทำกบ ฝนตกเลย
เนื้อมันเยอะเลย
กบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ตอนเด็กๆเขาพูดอะไรนะ ฝนทำไมถึงตก เพราะกบมันร้องใช่ไหม กบทำไมถึงร้อง ท่องได้ไหม เพราะท้องมันปวด ท้องทำไมถึงปวด เพราะว่ากินข้าวดิบ ข้าวทำไมถึงดิบเพราะว่าฟืนมันเปียก ฟืนทำไมถึงเปียกเพราะว่าฝนมันตก ฝนทำไมถึงตก เพราะว่ากบมันร้อง กบทำไมถึงร้องเพราะว่าท้องมันปวด ครูตั๊กเขาแยกหนังแยกอะไรไว้เดี๋ยวผมจะทำอย่างอื่นต่อ ทำเมนูอื่นต่อ
หนังกบ
อันนี้เอาที่ครูตั๊กเขาถูกใจ
ลอกหนังออกก่อน
ตรงไหนไม่เอาเดี๋ยวเอาไว้ถ้วยนู้น ไว้ถ้วยนู้นเดี๋ยวผมจะทำเมนูอื่น อือหือ กะเพราครูตั๊กนี่เฉพาะเนื้ออย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย เอาออกไปมากกว่า ที่เหลือเนี่ยกะเพราเนื้อกบ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามต่อไปนะฮะอันนู้นเดี๋ยวผมจะทำเมนูอะไรต่อ นี่ครับนี่ครับ คือ ไม่มีติดกระดูกใช่ไหมที่คุณจะผัดเนี่ย
แต่เนื้อกบ
เอาแต่เนื้อไม่เอากระดูก จะได้กินง่ายๆโอเค
สามตัวได้แค่นี้ฮะเอาแต่เนื้อมันนะคะ
สรุปว่ากะเพราเนื้อกบ
กะ เพราเนื้อกบนะคะ
นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนี่ ส่วนนี้ที่คุณตั๊กไม่เอากระดูกมั่งหนังมั่งอะไรมั่งเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามจะได้เมนูอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีนี่ค่ะครูตั๊กจะผัดพริกแห้งนะคะมีกระเทียม แล้วก็พริกแดงจินดาแห้งแล้วก็ใบมะกรูดนะคะมีกะเพราเนี่ยค่ะ เผาบ้านนะคะแล้วก็มี ต้นหอมมันจะทำให้ดับกลิ่นคาวนะคะ ทั้งใบมะกรูดและหอมนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ ไอ้น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลานิดนึงเพื่อที่จะให้มันชูรส เอารอบกระทะให้มันหอมมีกลิ่นหอม
หอม
ค่ะครูตั๊กขอโขลก พริกแห้ง ก่อนนะคะ ชอบเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ ครูตั๊กก็จะไม่โขลกละเอียดมากนะคะ
บรรยากาศผัดกบฝนก็ตกไปด้วย ไม่แหลกใช่ไหม
ไม่ละเอียดมากนะคะ เอาพอ
ให้เห็นเนื้อเห็นอะไร
ให้เห็นเนื้อเห็นอะไร
ตักเปิดแก๊สแล้วให้อุ่นกระทะ
วอร์มกระทะให้ร้อนหน่อย
วอร์มกระทะ มีหน่อไม้เปรี้ยวดิ
เดี๋ยวผัดหน่อไม้ใส่ไก่ให้
วันหลังเนาะวันหลัง
FC เพื่อนๆดูนะวันหลัง
มีคนขอ
ขอมาผัดหน่อไม้
ผัดหน่อไม้ใส่ไก่
แต่คุณต้าอยากผัดด้วยพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ด ใส่น้ำมันค่ะ ให้น้ำมันมันร้อนนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เวลาเจียวกระเทียมกับพริกนะคะ พวกพริกกระเทียมนะคะ เพราะมันเป็นพริกแห้งมันจะสุกเร็ว ผัดกระเทียม <coughs> ให้หอมนะคะ กับพริกแห้งแดงจินดานะคะ หอมเลย มันก็จะอร่อย เคล็ดลับมันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ กระเทียมให้หอมเลยนะคะ พอพริก กระเทียมหอมเลยนะ เราครูตั๊กก็จะเอากบลงนะ นี่ค่ะ กบลงเลยค่ะ จืดตึง ผัดกบให้สุกนะคะ
หอม
หอมเลยเห็นไหม กบมันก็สุกประมาณนี้เลยนะคะ
เขาย่างมาแล้วเนาะ
เขาย่างมาแล้ว
เขาทำสะอาดล้างแล้วเขาก็ย่าง ก็ นะที่เพื่อนๆเห็นคลิปที่ ไปลำพูนนะฮะไปส่งพี่หน่อย นี้พี่หน่อยก็กลับสวิตเซอร์แลนด์ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ใครสนใจบ้านพี่หน่อยก็ ลองเข้าไปดูคลิปนะฮะเดี๋ยวจะเอาไว้ end screen นะครับเพื่อนๆบ้านสองหลัง อยู่ที่ลำพูนแต่ว่าก็เป็นเชียงใหม่แล้วล่ะ อีกนิดเดียวก็เชียงใหม่แล้ว ใกล้กับถนนต้นยางฮะ
ผัดให้หอมเลยนะคะ คุณตั๊กก็จะ ปรุงแล้วค่ะ เพราะว่า กบมันสุกบ้างแล้ว ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ หนึ่งช้อน
ฝนพรำพรำ ผัดกะเพรา
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
หอมหอม
ช้อนครึ่งค่ะ
นึกถึงน้ำมะตูม น้ำเก๊กฮวย
มันหอย
กระแอมกระไอกันพอให้เพื่อนๆทราบนะครับว่า
คุณตั๊กก็จะใส่น้ำซุปนิดนึงนะคะน้ำเปล่านี่นะคะเพื่อที่ให้มันน้ำขลุกขลิกนิดนึง
กระแอมกระไอให้เพื่อนทราบนะฮะว่า กลิ่นจะเป็นยังไง แสดงว่ากลิ่นเป็นยังไงเสียงกระแอมกระไอ
คุณตั๊กจะใส่น้ำตาลนะคะ ครึ่งช้อนพอนะคะ
ครูตั๊กหน้าแดงเลย
ตอนนี้ก็ อันนี้ใบมะกรูดลงนะคะหอมๆนะคะ
ถึงเครื่องแน่นอน นำกรูดลงแล้วยิ่งหอมฮะ
เอาน้ำใส่นิดนึง
เผื่อคลุกข้าวเนาะ
ไม่เดี๋ยวให้มัน
อ๋อเดี๋ยวให้แห้งใช่ไหม
แห้งก่อนค่ะ
อ๋อให้มันเข้าเนื้อ
ให้มันเข้าเนื้อค่ะ เคล็ดลับนะคะจะเอาน้ำปลาเหยาะให้มันหอมนะคะ นิดหนึ่ง
แต่ตอนนี้หอมใบมะกรูดขึ้นมา
หอมใบมะกรูดแล้วค่ะ น้ำปลาสัก ครึ่งช้อน ไล่ตรงนี้ค่ะ
งวดแล้วน้ำงวดแล้ว
ก็ใส่ใบนี้ไปเลยค่ะ กะเพรานะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ต้นหอมด้วย
ให้มันหอม
นี่สูตรที่บ้านคุณตั๊กเลยใช่ไหมที่อีสานเลยนะ
สูตรอุดรคุณเพราะว่าปีเลยนะคะ คิดถึงตานั่นคิดถึงพ่อพ่อชอบกินกบมากเลย กบนานี่พ่อชอบมากเลย
จับเองไหม
พ่อก็ไป เห็นไหม
เดี๋ยวมีโปรแกรมจะไปบ้านคุณตั๊กอีสานนะฮะ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษานี่ กบเยอะไหม
มีกบมีอึ่งนะ
เข้าพรรษานี่ก็หน้าฝนนะเนาะ
เป็นว่าผัดกบคุณตั๊กเดี๋ยวคุณตั๊กขอชิมนิดนึง อร่อยมากเลย ผัดกบคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ
กะเพรากบกะเพรากบ ฝนพรำๆเนาะ นึกถึงคุณตู่คุณยุ้ย
กะเพรากบพริกแห้งนะคะ เพื่อนๆ FC นะคะลองไปดู กบน่าทาน มันจะ
นี่ครับ โดโด้หัวเราะเลยให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง นี่
กินอะไรลูกทานข้าวเลยทานข้าวซอย
แต่ โดโด้กินข้าวซอยนะฮะโด
จังหวัดครับ
โดชิมนี่ไหม เอาไหม
หลวงพ่ออุตมะ
เอาไหมลองชิมนี่ก่อนดิอ่ะโดโดเอาช้อนมา
ช้อนมา
เอาช้อนมาลองชิมดิ
ออย
ช้อนช้อนช้อน
ช้อนมา
ครับ
ชิมดิ เนี่ยเนื้อเน้นๆเป็นไงอร่อยไหม
เป็นไงอร่อยไหม
ครับ
โอเค
<laughs> โดรู้ไหมโดกินอะไร กินอะไร
เข้าใจไก่
กิน <laughs> เมื่อกี้เนี่ยกินกบ
กบ
หวัดดี FC ยัง
ย่างไหม
หวัดดี FC ยังโดโดหวัดดี
ย่าง
FC ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบาๆ
หวัดดีครับอาหารไปทางนู้น
สวัสดีครับ
อาหารทางนู้นสวัสดีครับ
หวัดดีครับก่อน
สวัสดีครับทานเลย เบาๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ครับ
กบนานะแต่นิ่งใสเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงกันหมดแล้วเนาะ ตอนไปซื้อเขาว่าไง
กบเลี้ยง
กบเลี้ยง ก็ตอนซื้อเพื่อนๆก็ลองย้อนดูคลิปเดี๋ยวผมเอาไว้ end screen นะฮะคลิปที่ กลับมาจากลำพูนแล้วก็แวะตลาด ดอยแก้วนะ ดอยแก้วในชื่อคล้ายๆบ้านครูตั๊กบ้านครูตั๊กที่กุมภาวาเลยนะบ้าน
ดอนแก้ว
ดอนแก้วอันนี้ดอยแก้วตลาดดอยแก้วลำพูน ผมตักมาให้ติดทั้งเนื้อกบ ไม่ใช่เนื้อเนี่ยมันเป็นกระดูกซี่โครงเนี่ย เอาเนื้อตรงนี้หน่อย กบนี่ถ้าตรงขาน่องนี่เขาจะเป็นก้อนๆเลยเนี่ยเพื่อนๆครับ ติดใบมะกรูดด้วย
ไม่
ติดกะเพราด้วยครูตั๊กซื้อกะเพราแบบตั้งใจซื้อมากเลยนะเอาตันไกมานั่งตัด
หอม
ตอนทำนี่ฮะ
ตอนนี้มันไปได้กินมัน รสจัดเลย
แซ่บ ที่ผมบอกว่าเป็นกระดูกอ่ะมันกรอบเลยอ่ะ มันเคี้ยวกรอบเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
ไม่กินข้าวนะครับผมครูตั๊ก
มันนิดเดียว
ทานนิดหน่อย พิโรข้าวซอยตรงนี้อะไรมีขามีอะไรด้วยนะมีขามีแข้ง แต่มีที่ตอนโดโด้ชิมก็มีทำหน้าแปลกๆให้เราลุ้นใช่ไหมคุณ มีทำหน้าแปลกๆให้เราลุ้นแต่ว่าโดยปกติเราชอบกินผัดกะเพราอยู่แล้วครับ ครับติดพริกมาเม็ดหนึ่งมีตรงขาตรงน่อง
เนื้อมันเยอะ มันหอมนะ
เงินอะไร บาท ครับนะ
มีเนื้อตรงขาตรงน่องหน่อย อร่อยดี นี่ครูตั๊กลอกเอาหนังออกนะครับ ผมบอกครูตั๊กเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวมีเมนูไหนเดี๋ยวไปหาเมนูก่อน เนื้อผัด แล้วก็เที่ยวออกไปอ่ะมันเยอะกว่าที่ผัดนี่อีกนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรครูตั๊กว่ามีเมนูอะไรทำอะไรได้อีก อยู่ที่บ้านทำอะไร
ทอดหนังกบ
ทอดกระเทียมไหม
ทอดกบ
ทอดกรอบๆกระเทียมนะกระเทียมโรย
กระเทียมโรย หนังกบ
เดี๋ยวดู เพราะมันเป็นส่วนหนังนะฮะ น่าจะทอดอร่อย นะครับ แต่คงจะอยู่คลิปต่อไปแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตาม ไอ้กบ3ตัวเนี้ย เพื่อนจะทำอะไรได้อีกนะฮะ สุดยอด แล้วคุณตั๊กก็ ผัดพริกแห้งเลยเนาะ
มันจะหอม
หอมกว่า สูตรทางอีสานก็พริกแห้ง
เขาผัดสูตรแค่นั้น
นี่ฮะตรงนี้ให้เพื่อนๆดูเลยมันเป็น
จับหัว
น่องๆแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมาก เป็นไอเดียนะฮะ ซื้อกบมาแล้วก็มาผัดให้เพื่อนๆดู แต่แซ่บอะครูตั๊ก ตัวเองไม่กินเผ็ดแต่เนี่ยผมกินเผ็ด เดี๋ยวพี่โดเนี่ยเห็นลุยๆอย่างเงี้ยแสดงว่าเดี๋ยว จะมาลุยอันนี้ต่อ เพราะเขาชอบผัดกะเพรา
สำหรับผัดกะเพรากบนะคะคุณตั๊กก็ฝาก FC นะคะลองไปทำทานดูแล้วก็ เป็นเมนูง่ายๆเมนู สไตล์ครัวครูตั๊กเนี่ยนะคือปรุงรสชาติของเราการทำอาหารเอารสชาติที่เราชอบ
ใช่
ก็มันก็จะอร่อยนะคะ อาหารของเราออกมาก็น่ากินแล้วก็สะอาดสะอ้านนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปกะเพรากบครูตั๊กก็ฝาก FC นะคะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องโดโดพาเที่ยวด้วยนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ชมคุณตั๊กมาในการทำอาหารนะคะ
ช่องโดโดพาเที่ยวด้วยนะครับ ฮะ บรรยากาศดีมากครับ วันนี้ฝนตกแต่ว่าเปิดแอ
ค่ะ วันนี้ฝนอะไร
ฝนตก
ร์ช่างออส
ช่างออส
ก็เหมือนเดิมฮะช่างออสบอกว่า ยังคงเหมือนเดิมนะไม่มีระยะเวลาในการลดราคาให้ FC นะครับ ทั้งล้างแอร์ทั้งอะไรต่างๆก็
เขาลดให้โดย FC โดโด้ค่ะ
บอกเป็น FC โดโด้พาเที่ยวลดเลยครับ งั้นก็เจอกันคลิปต่อไปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโดครับสวัสดี
โดโด้ครับ
FC ก่อนโดจะกินไหมเนี่ยกบเนี่ยเอาไหม
สวัสดีครับก่อน
เอาไหมสวัสดีครับก่อน
เบาๆ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บาย
เจอกันคลิปต่อไปครับ
เยี่ยม
โดอ่ะ
เผ็ดแต่ก็มันก็อร่อยนะ
อร่อยแต่มันต้องเผ็ดสิ กบอ่ะมันต้องผัดแบบป่าๆ
มันก็ป่า
นึกถึงน้ำมะตูมเลย นึกถึงน้ำเก๊กฮวย นะครับ
อร่อยมาก